จ้าใครเล็งสเปรย์ล็อกเมคอัพอยู่นะคะวันนี้จากราคาเต็มเนาะแม่เนาะเขาขายกัน สามร้อย สองร้อย สามร้อย บาท วันนี้เปิด flash sale ไปเลยนะคะ เฉพาะคนที่เข้ามาในไลฟ์ตอนนี้กดไปได้เลย เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะเอ้ยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ เข้ามาแล้วรีบกดรีบเก็บได้เลย เกือบขาย เจ็ดสิบเก้า แล้วเห็นไหมพี่ๆจ๋านะคะปกติเนาะแม่เนาะน้องเปิด flash sale เจ็ดสิบเก้า บาทเมื่อวานไปโอ้โหออกไปกว่า สามร้อย กว่าบ้าน วันนี้กดไปอีกคุณพี่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยใครไม่ทันเมื่อวานรีบมาสั่งซื้อในไลฟ์ตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ ซื้อไปฝากคุณพี่คุณแม่ได้เลยนะแม่นะวันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยโอ้โหแป๊บเดียวตะกร้าขึ้น hot แล้วจ้ะตะกร้าขึ้น hot แล้วค่ะพี่ๆเหลือไม่ถึง ยี่สิบ ออเดอร์สุดท้ายไวมาก วันนี้หั่นครึ่งราคาให้เลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ กดไปได้เลย ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะควบคุมความมันได้ยาวนานนะคะ ตัวนี้นะล็อกสเปรย์นะคะล็อกเมคอัพให้อยู่นานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยเมคอัพติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ควบคุมความมันอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินี่กดไปได้เลย คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้จ้ะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นผิวแบบไหนเนาะเขามีสองสูตรให้เลือกเลยพี่ๆมากดเลือกในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะมีทั้งแบบว่าสูตร matte นะแม่แล้วก็สูตร dewy นะจ๊ะสำหรับคนผิวแห้งกดไปได้เลย วันนี้ flash sale ให้จำนวนจำกัดนะคะโอ้โหแอดมินบอกเหลือไม่ถึง ยี่สิบ ออเดอร์แล้วจ้าไวมากคุณพี่กดไปใช้ได้เลยใช้ยังไงคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่ๆฉีดนะคะ ตัวสเปรย์ล็อกเมคอัพตัวนี้บนหน้าได้เลยแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งเป็นฟิล์มเคลือบไปบนผิวหน้าเลย แล้วก็จะไม่มีความมันไม่มีการเยิ้มแน่นอนนะคะ เครื่องสำอางก็จะติดทนนานจ้ะพี่ๆไม่ต้องแต่งเติมแต้มระหว่างวันได้เลย วันนี้ราคา flash sale นะคะเหลือแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยค่ะคุณพี่น้องไม่มีเติมให้แล้วนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วรีบสั่งซื้อชำระชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ เหลือไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ คุณพี่แอดมินบอกว่าจะปิดตะกร้าแล้วนะ ใครเข้ามาตอนนี้นะคะ งงๆอยู่คุณพี่แกล้งๆกดไปได้เลย วันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครอยากลองใครแบบว่ากำลังแบบเล็งอยู่คุณพี่วันนี้ไม่ต้องเล็งเลย รีบสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ มีใครได้มากกว่า ห้าสิบเก้า บาทไหมคุณพี่ หรือมีใครบอกว่าอุ๊ย เห็นราคาถูกกว่านี้อีกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้คูปองอะไรไปเข้ามาขิงเข้ามาอวดเพื่อนได้เลยนะ ลูกค้าใหม่แวะบอกหน่อยแม่นะคะ กดติดตามกันมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆลูกค้าใหม่เนาะเดี๋ยวน้องเปิดคูปองพิเศษให้เลยนะจ๊ะกดติดตามแล้วพิมพ์มาบอกน้องนะจ๊ะน้องจะเปิดคูปองให้คูปองจะอยู่ซ้ายมือบนนะคะพี่ๆเก็บคูปองกันไปได้เลยนะ วันนี้สเปรย์ล็อกเมคอัพ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลย ใครพลาดนะคะใครพลาดตอนนี้ไปคุณพี่จ่ายราคาเต็มแน่นอนนะคะ ราคาเต็มเขาขายกัน สองร้อยห้าสิบ สามร้อย บาทก็มีนะคะ ที่น้องเห็นแต่วันนี้เราเปิด flash sale ให้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานแพ็กกัน สามร้อย กว่าบ้านคุณพี่ วันนี้ใครไม่ทันนะคะ รีบกดชำระเงินเข้ามานะคะอุ๊ยแอดมินบอกว่าจะปิดตะกร้าแล้วจ้า จะหมดแล้วจ้าไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้ใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นไปแล้วนะคะ กดชำระเงินเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ก่อนที่ราคาจะเด้งไปเป็นราคาเต็มนะ